สวัสดีตอนค่ำๆ แลงๆ ครับ มื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาเสียบเหยื่อเบ็ดเผือกเฮาถิ่มไว้เนาะ บางเทื่อมีปลาเข้ามากินครับ พอดีตอนมาพ้อปูครับ เอาแพลงไป ปูแล่นขึ้น <laughs> อากาศเย็น ปูก็เลยขึ้นมา ช่วงรอเวลาครับ ค่ำๆ จักหน่อยจั่งจะเริ่มลงไปเสียบ เหยื่อเฮาจั่งจะบ่ตาย ให้เขาทำงานได้โดน เฮาก็เสียบช่วงค่ำๆ มืดๆ ปลาก็จะกินช่วงพู้นละ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพู้น เฮาจั่งมายามรอบแรกเนาะ ลุ้นเบิ่งครับ มื้อนี้จะเป็นจั่งใด บรรยากาศดีอยู่ดอก บ่น่าจะมีฝน แต่ว่าอากาศเย็นครับ อากาศเย็นๆ ปลาเป็นตากินดี กินปูไปก่อน ฆ่าเวลาเฮา บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับ ไทบ้านเพิ่นก็ออกมายกสะดุ้งแตกตึมๆ บ่เงียบบ่เหงาครับ นำห้วย พู้นละ ฮอด 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพู้นละ จั่งจะพากันเซา ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าจะเอาไปใส่สระไว้ ไว้ให้ปลาซนปลากิน แต่ว่าเอาไปยามใดก็ตายเบิดครับ ปลากินบ่เหลือเลย มามื้อใดก็เอาไปมื้อนั้น ผักตบ
ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้วจ้า ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ เกือบ 5 ทุ่มจ้า ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันรอบแรกจ้า เฮาจะมีแต้มบ่ เหยื่อเฮายังลอยเล่นน้ำอยู่จ้า เฮ้ย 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 ข้างหน้าเฮาจ้า ได้ลุ้นจ้า ได้ลุ้น บ่รู้ว่าปลาหยังจ้า พุ้นน่ะ โอ้ ปลากด ตัวใหญ่บ่ โอ้ ไซส์งามอยู่จ้า โอ้ ระวัง ระวัง ระวัง
กดเลย
โอ้ ไซส์สวยเลยจ้า
เดี๋ยวสวยงาม
เอาใส่นี่ก่อน เอาใส่อันเงี่ยงเฮา ปลอดภัยไว้ก่อน
ถอดมาทั้งเบ็ดเลย
<laughs> โอ้ ไซส์งามคักเนาะ คันแม่นเฮาไปซีดปลากดได้ไซส์ส่ำนี้เนาะ
ดึงแฮงเลยนี่
โอ้
ไซส์ส่ำนี้ แม่งเดือด
แต้มแรกของเฮา ค่ำคืนนี้จ้า โอ้ งามคัก บ่แม่นครึ่งโลได้อยู่บ่ อ้วนตุ๊บเลย
น่าจะ ไป ไปต่อ
ไปต่อจ้า มันๆ ตอนใส่แพรวบ่ได้มานำพี่ตุ้ม แต่ว่าตอนลุ้นแพรวบ่พลาดจ้า
ได้ลุ้นนะ มันดี
ยามมื้อเว็นนี่หม่องตอหลายๆ แบบนี้ ขึ้นดีดีเนาะ บัวบะบัวบะ โตนน้ำตามตาม
แต่ว่ามื้อนี้ใส่สูงๆ เฮาสิมองเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวทั้งอยู่ทั้งโขกอยู่เลย
สูงโพดบ่แพรวว่า สูงโพด
เห็นบ่
เหยื่อเฮาบ่หล่อนเลยจ้า ลอยน้ำดีเว้ย ทำงานเด้อ หือ
โอ้ เหยื่อยางเปิ้นนี่ดีเลย มันเบา มันเปิ้น มันคือเรือใหม่
ทางนี้เป็นจั่งใด
ปลาตองไปทางไหนเบิดล่ะ
เหยื่อเฮายังลอยเล่นน้ำอยู่จ้า บ่หล่อนเลย
ขนาดเฮามาดึกปานนี้เนาะ
เนาะ
บ่หล่อนเลยครับ เฮ็ดไข่อีหยังบ่
เนาะ ของ หล่อนบ่ทางนั้น
มันดิ้นแฮงแท้
<laughs>
มันก็ปานถืกปลาอยู่
พากันลอยน้ำเล่นบัวบ้าบัวบ้า ปานถืกปลาตองใหญ่พุ้นน่ะ เสียกหยมบัวบัวอยู่
หมดเลยอะ แต้มเดียวเฮา บ่หล่อนเลยครับ
ค่ำคืนนี้เฮาได้แต้มเดียวจ้า ปลากดใหญ่
โอเคแล้วล่ะ
โอ้ แต้มเดียวก็งามอยู่
มื้อเช้าจั่งมาลุ้นนำกันใหม่ ถือว่างามอยู่เนาะ ตัวใหญ่อยู่เด้ เหยื่อบ่หล่อน บ่ได้ปลาตองก็บ่เป็นหยังครับ อุ่นใจแล้ว ไป
ไป
กลับบ้านบัดนี้
ขออนุญาตกลับบ้านจ้า
มื้อเช้าจั่งมาลุ้นนำกันใหม่ครับ
จ้า
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ พามายามเบ็ดเผือก พี่น้องเห็นคลื่นน้ำเผือกๆ อยู่นั่นบ่ ผมบ่แน่ใจว่าเป็นปลาติดเบ็ดเฮาหรือว่าเป็นปลาเข็งครับ ลงไปลุ้นนำกัน แต่ว่าผมซอมๆ เบิ่งอยู่นี่มันมืดเนาะ ผมซอมเบิ่งอยู่นี่มันเป็นสันหลังอยู่ครับ นั่นนั่นนั่น อยู่เห็นบ่ครับ คลื่นน้ำอยู่ นี่นี่นี่ คิดว่าปลาน่าจะติดเบ็ดครับ บ่รู้ปลาหยัง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ รอบเช้าเฮาจะหมานบ่ เมื่อคืนปลากดแต้มหนึ่ง
หือ หยวบหยวบแท้ เหยื่อเฮาบ่
ได้หลายต่อหลาย เรือก็ไปยาก ก็ยามง่ายอยู่ครับ เพราะเฮ็ดสูงๆ ไว้มันก็เหลียวเห็นเลย มีปลาบ่มีปลา เป็นแค่บ่หล่อน
โอ้ แปลกเว้ย พากันหิวแล้วบ่ เหยื่อยังลอยอยู่คือเก่า
นี่ นี่ เดี๋ยวจะสากเลย โอ้ บ่หล่อน ไม่เอา ไม่เอา แข็งทนดีนะ ใช้งานได้หลายมื้อเลย บ่หล่อนแบบ
ไว้ให้เขาปล่อยไว้นี่แหละ ทางนี้ก็คือเก่าจ้า
บ่หล่อน
บ่หล่อน โอ้ย เป็นจั่งใด
ของ เก็บ เก็บ นี่ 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 ข้างหน้านี่
เฮ้ย
เดี๋ยวลงมาเห็นอยู่น้องแพรว
ข้างหน้าน้ำคือทรงบัวๆ แท้
บ่รู้ปลาหยัง
อู้ นั่น ลุ้นนำกัน เบิ่งนำกันใกล้ๆ จ้า
เฮ้ย ปลาขาว
ปลาขาวน้อย
ปลาขาว เอ้ย ปลาขาว ปลาเสี่ยม
ปลาหยังแท้
เสี่ยม เสี่ยม
อุ้ย อุ้ย
โอ้
โอ้ อุ้ย อุ้ย ยังโดดออกอยู่
มาแล้วครับ รอบเช้า ขาวปลาเสี่ยมบ่
ก็ว่าปลาขาว
เห็นบ่ เดี๋ยว
ปลาเสี่ยมคือสิตัวใหญ่คักแท้ ปลาขาวน้อย
บ่ ปลาเสี่ยมใหญ่กว่านี้เด้น้องแพรว
เอา แต่ละห้วยกับห้วยเฮาบ่ค่อยเห็นเด้
เอาปลาเสี่ยม มันก็คือกันเนาะ ผมก็เบิ่งบ่ค่อยออก ปลาเสี่ยม ปลานาง เออ ปลานาง ปลานาง บ่แม่น
ปลานางใหญ่
เออ ปลานางใหญ่ <laughs> เนาะ ปลาเนื้ออ่อนทั้งนั้นเลย ทั้งรอบเช้า
<laughs>
ทั้งรอบแลง
จักปลาขาว ปลานาง จักปลาเสี่ยม
<laughs>
แยกแยะบ่ออกคือกันเบิดจ้า
แปลกๆ <laughs> มันก็คล้ายๆ กันเนาะ
ก็คิดว่าปลาขาว
เฮ้ย ได้เนี่ย สอง ทั้งยามมื้อคืน ยามมื้อเช้าตอนนี้นะ
แต่ว่าแต้มบ่ใหญ่เนาะ
แม่น แต้มบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับ ปลาเนื้ออ่อน
มื้อนี้ได้ปลาเนื้ออ่อน
แนวแซ่บเลย ปลาเนื้ออ่อน นี่น่าจะบ่หลอนครับเบิดนี่
เฮายกเบิ่งก็ได้
เนาะ อ่อนแป้น
ยามมื้อคืนแต้มหนึ่ง ปลากดใหญ่ ยามมื้อเช้า ปลาขาว ปลานาง ปลาเสียม <laughs> แต้มหนึ่ง
สามชื่อเลยติ
สามชื่อ คือกันเบิด
มันยามไง
<laughs> เนาะ ถือว่าหมานอยู่จ้า
ถือว่าหมานอยู่ครับ มายามใดก็บ่เคยพลาด เดี๋ยวผมจะพามาเสียบ มาเปลี่ยนเบ็ดไว้เรื่อยๆ เนาะครับ พุ้นละ รออีกจักหน่อย ให้แบบว่าเฮาถิ่มช่วงไว้จักหน่อย มื้อสองมื้อเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
จั่งมาเสียบใหม่ ถิ่มช่วงไว้ ไป หาเฮ็ดเมนูกินเฮา
<laughs>
ปลาเนื้ออ่อน
กลับบ้านเฮาจ้า
เมนูหยังมื้อนี้
มื้อนี้เมนูอ่อมจ้า หรือว่าเอาะ อุก็ได้
หมกก็ได้
หมกก็ได้ ใส่ผักชีลาวจ้า
ปลาเนื้ออ่อนของเฮาครับ แซ่บอีกแล้ว ปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ต้องหมกล่ะครับ จั่งจะแซ่บเนาะ บ่หมกหม้อก็หมกใบตอง แต่ว่ามื้อนี้เฮาเอาง่ายๆ เฮาหมกใส่หม้อไปเลย
หมกหม้อ
เออ หมกหม้อไปเลย หมกกระทะซั่นดอก บ่แม่นหมกหม้อ ปรุงให้เรียบร้อยจั่งเอาปลาลงครับ ผงนัว ปลาร้า บ่มีหยังหลายครับ หมกนี่เฮ็ดง่าย ผงนัว ปลาร้า น้ำปู น้ำปลา ใส่เกลือบ่น่ะ
แม่น
โอ้ย อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อ
บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใดติ <laughs> ย้านเค็มครับ คันเค็มแล้วเฮาจะแก้บ่ได้ สองตัวนี่เป็นโลพุ้นนี่ครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาราคาแพงพร้อม โล 200 ทางบ้านผม ปลากดก็ตัวใหญ่ อันนี้ผมบ่แน่ใจครับ เป็นปลาขาวหรือปลานาง มันก็คล้ายๆ กัน ปลาขาวบ่ได้เห็นโดนแล้ว จักเป็นหัวคือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เห็นโดนเนาะน้องแพรเนาะ แต่หัวคือทรงปลาขาวอยู่ดอก แต่ว่ามันจะมีแก้มขาวๆ คือกันกับปลานาง
ถามแพรว แพรวบ่รู้เลย เพราะว่าบ้านแพรวบ่มีห้วย
ผู้ใดเห็นมื้อเช้านั่นคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะครับ ว่าเป็นปลาอิหยังเนาะ ผมก็ว่าแม่นปลานางนั่นแหละ
ขนาดพี่ลูกแม่น้ำสงครามพี่ยังบ่รู้ แพรวนี่แฮงแล้วโลด
เพราะว่าเฮาบ่ได้เห็นโดนเด้
บ้านแพรวบ่มีปลาแบบนี้
รอหม้อเดือดพุ้นล่ะครับ จั่งเอาผักลงไป แจ่วเฮาก็จะเป็นนี่แหละครับ ตำบักถั่ว เนื้อขาวเด้งๆ เป็นตาแซ่บเว้ย ใส่ผักลงไปเลยครับ ปลาเฮาสุกแล้ว ปลาเนื้ออ่อนสุกง่ายครับ
หอม
หอมเนาะ ปูดองเฮาครับ ใส่สองตัวหนึ่งบ่
จ้ะ
จัดไป
มันดีดี
ใส่สองตัว
ให้พี่นำ
สามตัวก็หอมคือเก่าครับ เจริญอาหาร สองอย่างสองเมนูครับ ง่ายๆ เนาะมื้อนี้เนาะ มากินข้าวแลงนำกัน แซ่บๆ นำกัน
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
กำลังพอดี เฮาจั่งจะบ่มีรอบดึก <laughs> ช่วง 1 ทุ่ม ข้าวแลง ปกติเฮาก็สิกินอยู่เว้นๆ จักหน่อย ช่วง 5 โมง 6 โมงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้กินดึก บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า ปลาเนื้ออ่อน ปลานางหรือปลาขาว
อันนี้ปลากด
ตัวใหญ่เนาะ ปลากดเนาะ
แม่น
สุดยอด ปลามันๆ ครับ
ปลากดใหญ่ กินได้หลาย คนเฮาจะได้กินตัวใหญ่ๆ แบบนี้
ใส่เครื่องโลนี่หายากเนาะ ส่วนมากจะอยู่ประมาณขีด 2 ขีด เต็มที่ตัวใหญ่ ทางบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับ ใหญ่บ่ทันบ่ คนหาหลาย <laughs> คนหาหลาย นักล่าหลายครับ ปลาก็ใหญ่บ่ทัน แต่ว่าพูดถึงปลาสงครามนี่ เขาไปได้ทั่วทีป ไปได้คู่หม่องครับ สายสงครามมันไกล มันกว้างเนาะ แถวบ้านน้ำบ่ค่อยแห้งเด้ครับ มันก็จะมีเป็นช่วงเป็นวรรคไป หม่องใดสูงๆ แหน่ก็แห้งก็ขอดไป หม่องเพิ่นใช้เกษตรกรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปัง มันก็จะแห้งอยู่ยามแล้ง แล้วแถวบ้านบ่แห้งครับ
มีน้ำตลอดปี
แม่น เนาะ แต่ว่าสายสงครามนี่ เพิ่นก็จะมีฝายกั้นไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ลงไปจนถึงแม่น้ำโขงพุ้นละ แถวนครพนมนี่ก็จะสายใหญ่แหน่ กว้าง แต่ว่าทางบ้านผมมันแคบครับ ทางนครพนมนี่กว้างแฮง
ทางนั้นห้วยใหญ่
เหยื่อเฮายังหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปล่าอยู่เรื่อยๆ เนาะ เฮาก็เว้นช่วง เว้นช่วงให้ปลาบ่เข็ดบ่ตื่น หาลางเทื่อเขามากิน เขาหลุดไป เฮาไปยาม เฮาบ่เห็น เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาติดเบ็ดเฮาครับ เขาหลุดไปแล้วเขาก็จะเข็ด เฮาก็ต้องถิ่มช่วงจักหน่อย 4-5 มื้อ หรือบ่ก็ 2-3 มื้อ จั่งไปใส่เบิ่งใหม่ ผมก็จะพาไปใส่เรื่อยๆ แหละครับ จั่งถ้าติดตามถ้าลุ้นเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตาม และให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เข้าติดเลย แซ่บเลย ตำถั่ว
ตำนี่
เนื้อแกะออกไปก่อนเลย
มันยังแซ่บเนาะ